เปิดไปหน้าคำศัพท์แล้วเรียนเปิดไปหน้าคำศัพท์อ้าวจิ้มแต่ภาษาอังกฤษอย่ามาหนึ่ง she เธอผู้หญิงคนเดียว
SHE เธอผู้หญิงคนเดียว
หนึ่ง she เธอผู้หญิงคนเดียว
SHE เธอผู้หญิงคนเดียว
หนึ่ง she เธอผู้หญิงคนเดียว
SHE เธอผู้หญิงคนเดียว
อย่ามายองฮาเอาใหม่ ถ้าเกิดมีเมอมาคนหนึ่งเอาใหม่หมดเลยแล้วไปลุมประจานยองฮาเองพระยองฮาเมอ ยังไม่ได้เก็บเอง ยังจะเล่นเอง
S
แล้วไปลุมว่ายองฮาเองพระยองฮาทำให้เพื่อนต้องโดนอ่านหมดหนึ่ง she เธอผู้หญิงคนเดียว
SHE เธอผู้หญิงคนเดียว
หนึ่ง she เธอผู้หญิงคนเดียว
SHE เธอผู้หญิงคนเดียว
หนึ่ง she เธอผู้หญิงคนเดียว
SHE เธอผู้หญิงคนเดียว
สอง work ทำงาน
WORK ทำงาน
สองจิ้มภาษาอังกฤษอย่ามาสอง work ทำงานเดี๋ยวไอ้ข้างหลังนะไอ้วิทย์นะ คุณวิทย์ถ้าเกิดคุณต้องทำให้ทุกคนอ่านใหม่นะ จะให้น้องรุมประชาทัณฑ์ข้อที่สอง work ทำงาน
WORK work ทำงาน
สอง work ทำงาน
WORK work ทำงาน
สาม in ใน
INE ใน
สาม in ใน
INE ใน
สาม in ใน
INE ใน
สี่ city เมือง
CITY city เมือง
สี่ city เมือง
CITY city เมือง
สี่ city เมือง
CITY city เมือง
ห้า help ช่วย
HELP help ช่วย
ห้า help ช่วย
HELP help ช่วย
ห้า help ช่วย
HELP help ช่วย
หก her ของเธอ
HER her ของเธอ
หก her ของเธอ
HER her ของเธอ
หก her ของเธอ
HER her ของเธอ
เจ็ด patient คนไข้ผู้ป่วย
PATIENT patient ผู้ป่วย
เจ็ด patient คนไข้ผู้ป่วย
PATIENT patient คนผู้ป่วย
เจ็ดเจ็ด patient คนไข้ผู้ป่วย
PATIENT patient ผู้ป่วย
จิ้มแปด keep รักษา
KEEP keep รักษา
keep รักษา
KEEP keep รักษา
keep รักษา
KEEP keep รักษา
เก้า their ของพวกเขา
T
อย่ามา
S E
เก้า their ของพวกเขา
THEIR their ของพวกเขา
เก้า their ของพวกเขา
THEIR their ของพวกเขา
เก้า their ของพวกเขา
THEIR their ของพวกเขา
10 teeth ฟันหลายซี่
TEETH teeth ฟันหลายซี่
Teeth ฟันหลายซี่
TEET teeth ฟันหลายซี่
10 teeth ฟันหลายซี่
TEET Teeth ฟันหลายซี่
11กำเหงือก
กำเหงือก
11กำเหงือก
CUM กำเหงือก
11กำเหงือก
CUM กำเหงือก
12 and และ
AND and และ
12 and และ
AND and และ
12 and และ
AND and และ
13 mouth ปาก
MOUTH mouth ปาก
13 mouth ปาก
MOUTH mouth ปาก
13 mouth ปาก
MOUTH mouth ปาก
14 healthy สุขภาพดี
HEALTHY สุขภาพดี
14 healthy สุขภาพดี
HEALTHY Healthy สุขภาพดี
อย่าเมอนะ14 healthy สุขภาพดี
HEALTHY healthy สุขภาพดี
15 work ทำงาน
WORK work ทำงาน
work ทำงาน
WORK work ทำงาน
work ทำงาน
WORK work ทำงาน
17 dental ทันตกรรมหมอฟัน
DENTAL dental ทันตกรรมหมอฟัน
16 dental ทันตกรรมหมอฟัน
DENTAL dental ทันตกรรมหมอฟัน
16 dental ทันตกรรมหมอฟัน
DENTAL dental ทันตกรรมหมอฟัน
17 clinic
CLINIC clinic
17 clinic
CLINIC
17 clinic
CLINIC clinic
กระดิกเล็ก18ขวามือ dentist หมอฟัน
DENTIST dentist หมอฟัน
18 dentist หมอฟัน
DENTIST dentist หมอฟัน
18 dentist หมอฟัน
DENTIST dentist หมอฟัน
เปิดไปหน้าแรก อย่าเมอนะ เอาอ่านตามครูแล้วๆเข้า She was
She was
in the city.
In the city.
She helps
She helps
her patients
her patient
keep their teeth, gums and mouth
And mouth
healthy.
Healthy.
She works
She works
in a
in a
dental clinic.
Dental clinic.
She is a dentist.
A dentist.
เธอทำงาน
เธอทำงาน
อยู่ในเมือง เธอช่วยให้
ช่วยให้
ผู้ป่วย รักษาฟันเหงือกปากให้สุขภาพดี
สุขภาพดี
เธอทำงาน
ครูลืมและครับ
ดีมากตบมือให้ยองฮาหน่อย ภาษาไทยอ่านเองไปพร้อมกัน 1 2 3
เธอทำงานอยู่ในเมือง เธอช่วยผู้ป่วยรักษาฟันและ
หลังปีใหม่มาครูจะสอบอ่านอันนี้นะครับนะ5คะแนนถ้าเกิดใครที่อ่านไม่คล่องครูจะให้0แล้วครูจะประจานลง Google นี่มันทั่วโลกเลยเพราะว่านักเรียนรู้ใช่ไหมว่าสุจินดาสอนพิเศษมีเว็บไซต์เป็นของตัวเอง รู้ใช่ไหมเคยเห็นใช่ไหม อยากเห็นสุจินดาสอนพิเศษสาขา2ไหม
อยากเห็น
เคยเห็นยัง
ครูป้าผมเคยเห็นค็ลินิกสุจินดาด้วย
ไม่เคยเห น
คลินิก
ครูคลินิกสุจินดาเป็นของป้าครู
อ๋อ
นั่นแหละป้าครูเป็นหมอ
เคยไปนะ
เฮ้ยผมเคยไปตอนอนุบาล
เป็นของป้าคร
ครูผมเคยไปนะแล้วก็คุณหมอเขา
ู
ไปไหน
ก็
คลินิกสุจินดา
ทำแบบเนี้ยทุบๆหลัง
ผมเคยไปตอนอนุบาล
มีตังยืนขึ้นก่อนโลกยืนขวามือครูปอถ้า ครูปอจะค่อยๆปล่อยไปทีละคนแล้วไปฝึกอ่านนะ
กลับบ้านแล้วเหรอ
ทำไมเทพีเรื่องกลับบ้านทำไมถาม She was
She works in the city.
in the city. She helps her patients keep
Keep
their teeth
Keep
แปลว่า
their teeth.
gums and mouth healthy. She was in a dental clinic. She is a dentist. กลับบ้านได้ ต่อมายองฮา มายืนตรงนี้ เอาวันนี้ไปเก็บ
ครูเขาขออ่านเองนะคะ
ได้ดังๆ
She works in the city.
เฮ้ยสลับที่กันหน่อยดิเพื่อน
She helps
นายยังจำได้
her
ว่า
Patients
นายไปเลย
patient keep her
their teeth
their teeth, gums
สลับกับเราหน่อย
and mouth
สลับที่กับเราหน่อย
healthy. She works in a
โถ สลับ
dental
สลับที่หน่อย
clinic. She is a dentist.
เอาไปกลับบ้านได้คนต่อมา She was in the city. She helps her patients keep their teeth, gums and mouth healthy. She was in a dental clinic.
She
She is a dentist. หญิงก่อนหญิงก่อนหญิงก่อน She was
โอ้ว่า
in the city. She helps her patients keep their teeth, gums and mouth healthy. She was in a dental clinic. She is a dentist.
โกงอ่ะ
โกงคนโกง
She was in the city. She helps her patients keep their teeth, gums and mouth healthy. She was in a dental clinic. She is a dentist. กลับบ้าน จ้า She was in the city. She helps her patients keep their teeth, gums and mouth healthy. She was in a dental clinic. She is a dentist.
เฮ้ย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 
คนต่อมา เด็กก่อน เด็กก่อน เด็กก่อน
อ้าวไม่กลับบ้านเหรอครู
โอ้
ให้น้องสาวก่อน ให้น้องสาวของพวกเราก่อน
ครูกลับบ้านเลยเหรอ
เพราะใช่ เพราะน้องสาวของเรามีศักดิ์ศรีเทียบเท่ากับสุภาพสตรี
ครูบอกว่าแม่เป็นน้องสาวครับ
She was
She works
in the city.
The city.
She helps her patients
Her patient
keep their teeth, gums and mouth healthy. She was in a dental clinic. She is a dentist. จ้าลูกจ้ามา She was in the city. She helps her patients keep their teeth, gums and mouth healthy. She was in a dental clinic. She is a dentist. กับ She was
She was
in the
in the
city. She helps her patients keep their teeth, gums and mouth healthy. She was in a dental clinic. She is a dentist.
Dentist.
อ่า She was
She work
in the
in the
city.
city.
She has
She help
her patients
patient
keep
keep
their teeth
their teeth
gums
gum
and mouth healthy.
and mouth healthy.
She was
She work
in a
in the
dental clinic.
dental clinic.
She is
She is
a dentist.
dentist.
คนต่อมา
สวัสดีครับ
สวัสดีลูก
นี่ครับ
She was
She work
in the
in the
city. She has
city. She help
her patients
her patient
keep
keep
their teeth
their teeth
gums
gums
and mouth
and mouth
healthy.
healthy.
She was
She work
in a
in a
dental clinic.
dental clinic.
She is
She is
a dentist.
a dentist. ตัดไม่ได้
She was
She work in the city.
in the city. She has
She have
her patients
her patient
keep
keep
their teeth gums and mouth healthy.
their teeth gum and mouth healthy.
She was in a dental clinic.
She work in a clinic.
She is a dentist. ครับผม
ครับครับ
สวัสดีครับ
ครับ